โอ้ยสวยๆเว้ย ทริปนี้ก็มาเปิด หมายตรงจุดที่คราวที่แล้วได้ปลาเก๋าไซส์2 กิโลมานะครับ แต่วันนี้ผิดคาดนะครับ น้ำขุ่น ก็สวัสดีนะครับ เจอกันอีกครั้งครับนานๆเจอกันที น้ำขุ่นมากนะมันมีลมแรงติดกันมาหลายวันแล้ว นี่ ก็รู้อยู่ว่ามันจะต้องขุ่นแหละแต่ก็มาลอง ดูเห็นอะไรไหม พญานาค นะเห็นลำตัวไหมพญานาค เดี๋ยวหาผลงานให้ชมนะ ย้ายม่องนะครับมาซีกขวามั่ง น้ำขุ่นมากเลยซีกซ้ายแต่มาทางนี้ยังค่อนข้างจะใสนิดนึง กี่ตัวป่ะไม่รู้แหละ ลมแรงมากนะ ลอง น้ำไหลแรงมาก โอ้ยสวยๆเว้ย ปลายางโอ้ยใส่ครึ่งกิโลได้ไหมเนี่ยจะดูกัน โอ้ไม่ถึงครึ่งโลแล้วตัวนี้ประมาณ น่าจะ 3-4 ขีดนะ ใหญ่กว่า3 นิ้วจะ4 นิ้วก็ไม่4 นิ้ว3 นิ้วกว่าๆโอเค โอ้มีกัดเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยดึงแรงดิเข้าหินงามไส้ละ ขึ้น ใส่รุ่นนะน้ำเดินแรงปลามเลยแรง ค่อนข้างเล็กด้วยซ้ำไปแต่แรงดีนะ ใส่ เล็กกว่า3 นิ้วอีกปล่อยไป แรงดีนะน้ำเดินแรง เก๋ารุ่นนะ ครับริม โฉบโดนขอบนะ ขอบปากนอก เก๋าแท้นะตัวเล็กไป อุ้ยหลุด ดึงแรงมากเลยอยู่ริมเอง หลุดเฉย ไม่สวย จากตะลิมตะลิง ประมาณ 2-3 ขีดนะ ปล่อยไปก่อนนะครับยังไม่ได้ เอาไปทำอะไรกิน ปล่อยไปก่อน ไปที่เดิม มีตัวเว้ยมีตัวเว้ย ปั๊บ ใส่รุ่นนะ ก่อน หลังๆมาปลาเก๋าชักเรือน้อยนะครับชายฝั่งครับบอกมีคนมาว่าตะลุยขนไปเยอะนะ เราก็ตกได้ก็ปล่อยไปก่อนนะ ตกว่ะ อุ้ยหลุด ว่ะ เฮ้ยกัดไม้เดียวกัดสองทีหลุดเฉยเลยว่ะ น้ำก็เริ่มจะใสอยู่ ลมแรงนะ เอาไว้หา งานมาส่งอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครั้งนี้ก็ ไปก่อนนะแต่ก่อนกลับก็ จะตีไปเรื่อยๆนะครับเผื่อได้ตัว โอเคเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ใสสวยอยู่ โอ้ย งัดก็ไม่ขึ้นคันอ่อนไปนิดนึง โอ้ไซส์ 3-4 ขีดได้เลยนะตัวนี้ไม่เล็กนะนะ